สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วง 11 โมงนะครับผมวันพุธที่ 16 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งบน 10 หน่วยนะครับเทียบชน 2 สูตรนะครับ แล้วก็จะมีเลขไหลวันนี้ให้ดูอีกนะครับ แล้วก็จะมีเลขธูปที่จุดเมื่อคืนนะครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูเลขไหลวันนี้ก่อนนะครับ เลขไหลวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับมันไม่ค่อยเข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็จะยังนำมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเผื่อใครชอบนะครับ เลขเด่นมันเด่น 7 กับ 0 นะครับ ก็เลขวินคือ 0357 ถ้าจับเป็นชุด 2 ตัวได้ 03 05 07 35 37 57 นะครับ ถ้าจับเป็นชุด 3 ตัวได้ 0 3 5 0 3 7 0 5 7 3 5 7 ไม่รู้จะมาทางไหนเหมือนกันนะครับ 7 กับ 0 นะครับถ้ามารัฐบาลไทยนะครับ ก็จะมีแต่เลข 0 นะครับ ที่อยู่ในเลขวิ่งล่างนะครับ เด่นล่างผมให้ 901 คาดว่าน่าจะมา 1 ตัวนะครับ ผมให้เด่น 0 กับ 1 ให้วิ่ง 0 1 ฟัน 1 ไม่รู้จะฟันถูกไหมนะไม่ 1 ก็ 0 แหละ ผมว่าน่าจะมานะครับ ถ้า 1 ไม่มานะครับ ก็อาจจะเป็น 0 นะครับ อย่าลืมติด 00 ไว้ด้วยนะครับ ไม่แน่มันอาจจะออกตัวเลขที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับตัวที่ชอบบางครั้งมันอาจจะไม่มาให้เรานะครับ00 ก็สวยนะครับ ส่วนในชุด 3 ตัวบนนะครับ ก็จะมีเลข 0 ติดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มี 03 04 ถ้า 0 มานะครับ แต่ถ้า 7 มานี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ มันจะเป็น 73 74 นะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวล่างไม่มีเลข 7 เลยนะครับ ไม่รู้จะเลือกถูกไหมวันนี้ต้องรอดูในช่วง 4 โมงเย็นนะครับ ถึงจะรู้คำตอบเอามาดูเลขธูปก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ ผมก็จุดเลขธูปนะครับ ได้เลขนี้นะครับ 766 นะครับได้ 766 ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับผมตัวเลขบางครั้งนะครับ มันก็อาจจะตรงกับรางวัลที่ออกพอดี บางงวดก็อาจจะไม่ตรงเลยนะครับ อันนี้เลขธูปนะครับผมได้ 766 ต้องรอดูนะครับว่า จะมีไหมนะครับ ถามว่าตัวเลขสวยไหมก็ไม่ได้สวยนะครับ มันเบิ้ลนะครับเบิ้ล66หรือใครจะกลับหัวเป็นเลข9ก็ได้นะครับอันนี้ก็ผมให้ดูตามที่เห็นเลยนะครับผมก็เขียนมาตามนั้นเลยนะครับ766นะครับ ใครชอบไม่ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับผม ตัวเลขบางงวดมันก็เข้าบางงวดมันก็หลุดนะครับเลขทูบก็เช่นกันนะครับมีงวดเดียวที่ฟุกเข้า3ตัวตรงนะครับงวดอื่นก็เฉียดไปเฉียดมานะ งวดนี้ ไม่รู้มันจะตรงกับรางวัลที่จะออกไหมเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้เหมือนกันนะครับ ผมจุดได้เลขไหนก็มาบอกเลขนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับเลขทูบก็ได้เลขนี้ คราวนี้ เพราะว่าเลขเด่นมัน ก็จะมีอยู่นะ6กับ9 6กับ9นี่มันมา1ตัวนะครับที่ผมบอกไว้วัน เมื่อวานเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอยู่หน้าไหนอ๋อนี่ เลขเด่น2ตัวบนล่างคือ6กับ9นี่มา1ตัวนะครับไม่รู้จะเลือกถูกไหมเนี่ย จะออก6หรือจะออก9นะวันนี้จะรู้คำตอบนะครับ เลขทูบก็766มันก็สวยเหมือนกันนะเลขเบิ้ล66นะครับ เลขเบิ้ล66ก็สวยเหมือนกัน ถ้ามาดูตามสถิตินะครับ00 00นี่ไปแล้วนะครับงวดถัดมาก็เบิ้ลอีกนะครับ77ถัดมาอีกก็88นะครับ88อ๋อแล้วก็ข้ามไปข้ามมาแล้วก็ข้ามมา1 2 3 4 4งวดแล้ว ก็ยังไม่เห็นเบิ้ลเลยนะครับเบิ้ลมาก็1 2 1 2 3 4งวดที่5เบิ้ลนะครับ1 2 3 4หรือว่างวดนี้จะเบิ้ลนะครับหรือว่างวดนี้จะเบิ้ล นะครับ มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันเนาะติดไว้หน่อยก็ดีนะครับติดไว้หน่อยก็ดี766คือเลขทูบนะครับ766คือเลขทูบติดเอาไว้สักหน่อย คราวนี้เรามาดูสูตรนะครับสูตรคำนวณนี้ก็จะไปคนละทางนะครับ สูตรโค้งสุดท้ายวิ่งบน10หน่วยชน2สูตรนะครับวิธีการคำนวณในสูตรที่1ใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวก10บนบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวก10ท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรที่2หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกร้อยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้งบวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4สูตรก็จะมีตัวเลข2ตัวนะมาดูงวดแรก สูตรที่1 90 สูตรที่2 04นะครับมีเลข0นี่เหมือนกันนะครับ ออก700นะครับ0เนี่ยมันมาเข้า10หน่วยนะครับก็ ถูกต้อง นะครับงวดถัดมานะครับ78กับ71มีเลข7ตรงกันนะครับออกเบิ้ล77เลข7ก็มาใน10หน่วยบนนะครับถูกต้อง งวดถัดมานะครับ4กับ5 4กับ8นะมีเลข4ตรงกันนะ ออก894 2ตัวบนคือ94นะครับเข้าเลข4หลักหน่วย ก็ถูกนะเพราะว่าเป็นสูตร10หน่วยนะครับไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หลัก10ไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมา23กับ37นะครับมีเลข3ตรงกัน ออก563นะครับเข้าที่หลักหน่วยนี้ครับเลข3เลข3มาในหลักหน่วยนะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ78กับ82มีเลข8เหมือนกันนะครับออก687นะครับเลข8นี่ตัวที่เหมือนกันนี่มานะครับและสูตรที่1ก็เข้าเลข7อีกตัวหนึ่งนะครับมันออก87นะครับ สูตรแรกนี่เข้า2ตัว สูตรที่2เข้าตัวเดียว งวดถัดมา78กับ71นะครับออก227 2ตัวบนคือ27เข้าเลข7นะครับนี่มีเลข7เหมือนกัน ดังนั้นมันมาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ถูกต้อง งวดถัดมาครับ78กับ82มีเลข8เหมือนกันนะครับแล้วออก388ออกเบิ้ลนะครับ ออกเบิ้ล นะ88ก็ถูก งวดถัดมานะครับ01กับ59ในงวดนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันจับคู่นะครับอาจจะเป็น05 09 15 15 19นะครับออก309นะครับก็เข้าที่เลข0ในสูตรที่1สูตรที่2เข้าเลข9นี่ถ้ามันไม่เหมือนกันก็แสดงว่ามาอย่างละตัวนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ56กับ15เห็นได้ว่ามีเลข5เหมือนกันนะครับออก352เลข5เลข5นะครับ ก็ถูก นะครับ งวดถัดมานะครับ89กับ26งวดนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับจับคู่นะ82 86 92 96นะครับออก392ก็สูตรที่1เข้าที่เลข9สูตรที่2เข้าที่เลข2ก็ได้92ตรงๆเลยนะครับนี่9หลัก10 2หลักหน่วยนะครับเข้าตรง งวดถัดมานะครับ34กับ60ตัวเลขงวดนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกจับคู่36 30 46 40ออก246นะครับเลข4หลัก10เลข6หลักหน่วย นี่เข้าตรงเลยนะครับ สถิติย้อนหลัง ที่ทำให้ดู มันเข้าดีหมดทุกงวดนะครับแต่ในวันนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ย้อนหลังให้ดู11งวดนี่มันเข้าดีหมดนะครับมาดูตัวเลขในวันนี้นะครับ ว่าทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะมาดูสูตรที่1ก่อน เอาหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง4บวก4ได้8บวก10บนเลข4บวก10หน้าครั้งที่1เลข8บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข0บวกหน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข8บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง2 2 4บวก10ท้ายครั้งที่2คือเลข6บวกหน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข1แล้วบวก5บวก5คงที่8บวก4ได้12 12นะครับบวกอีก8ได้20 20บวก8ได้28 28บวก4 32 32บวก6 38 38บวก1 39 39 39บวก5 39บวก5 44นะครับได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก1บวก1นะครับ ดังนั้น4บวก1ได้5ได้4 5นะครับเอาสูตรที่1 4 4กับ5นะครับไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะหรือจะไม่มาก็ไม่ทราบอีกนะครับดังนั้นต้องรอดูมาดูสูตรที่2ก่อนครับ สูตรที่2หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง4บวก4ได้8บวกร้อยบนเลข2บวกร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข6บวกร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง1บวกกัน3ครั้งได้3บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12บวกหน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข8เท่ากับ8บวก2ได้10 10บวก6ได้16 16บวก3ได้19 19ก็20 21 21เป็น31 31มาบวกอีก8 39ได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวก4 9บวก4ได้13 93นะครับสูตรที่2 93ดังนั้นเราได้ตัวเลขครบทั้ง2สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรแรกได้45สูตร2ได้93ถ้านำตัวเลขทั้ง2สูตรมาจับคู่กันนะครับมี45กับ93จับคู่กัน ได้4 4 9 4 3นะครับ59 53นะครับกลับตัวเป็น94 34 95 35นะครับ นี่คือ2ตัวบนนะครับ ตรงๆนะครับผมเพราะว่าผมกลับไว้หมดแล้วนะครับมันจะออกทางไหนมันก็ต้องเข้าตรงแหละสักตัวถ้ามันออกทั้ง2สูตรนะครับ ตรงๆนะครับ ลองดูนะครับ จะมีหรือเปล่านะครับถ้าสูตรไม่หลุด คาดว่าจะมีในนี้1คู่นะครับแต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรือหลุดทั้ง2สูตรก็อาจจะไม่มีในนี้นะครับดังนั้น ต้องรอดูในช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบเพราะว่าตัวเลขนะครับมัน ก็เป็นเลขที่ผมชอบในชุดสรุปนะครับคือมันมีหมดนะครับ มี93ในนี้ก็คือมาคู่กันเลยนะถ้าจะ93ก็มาในสูตรที่2 9กับ3มาคู่กันนะครับ หรือจะเป็น94ตรงนี้นะครับ94หรือใครชอบ95ก็ได้นะครับหรือใครจะเอา4 3 3 4ได้หมดนะครับตอนนี้สลากมันยังไม่ออกนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ คิดนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่ มันจะออกเลขไหนนะ ต้องรอดูในช่วงเย็นเราถึงจะรู้คำตอบว่าใครจะทายถูกนะครับ เอาก็จบไปนะครับ ย้ำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ชุดสรุปผมนะครับให้วิ่งบน3 4 3 4คือสูตรวิ่งบนเก่านะผมบอกเลยนะ แต่ไม่รู้มันจะยังเข้าไหมหรือว่ามันจะหลุดเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับนี่ สูตรวิ่งบนง่ายๆนะงวดก่อนเข้าเลข6นะครับ5 6งวดนี้ได้3 4ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดแล้วก็เสียวๆเหมือนกันนะ อย่าเพิ่งหลุดแล้วกันนะครับไม่ใช่พอจะตามแล้วไม่ออกนะครับแล้วก็จะมีสูตร2 3นะครับที่ ผมบอกเอาไว้นะครับนี่มันจะมี3 4มี2 3นะ2 3ก็คือสูตรนี้เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวบางท่านไม่ได้เข้ามาดูตั้งแต่ต้นก็อาจจะนึกไม่ออก3 4 2 3เนี่ยมาจากไหนนะ2 3คือสูตรวิ่งบนง่ายๆสูตรนี้นะครับนี่ได้2 3งวดก่อนเข้าเลข4นะครับก็คือ4 6งวดนี้2 3นี่ผมก็จะไล่ให้ดูทีละสูตรนะ2 3ส่วนสูตร89ก็คือสูตรที่ลงให้ไปเมื่อวานนะครับสูตรที่ลงให้ไปเมื่อวาน ก็จะมี89หลุดไปไหนแล้วจะมี89อีกสูตรหนึ่งนะครับ อยู่นี่นะครับ89สูตรนี้ ก็เป็นสูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับได้89ดังนั้นใน ชุด3ตัวบนนะครับก็มีครบหมดนะครับนี่3 4 2 3 8 9ตัวเลขมาจากไหนสูตรลงให้ดูหมดแล้วส่วนเลขท้าย2ตัวล่าง เป็นสูตรวิ่งล่างก็มี901กับ890 2สูตรนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สูตรวิ่งล่างง่ายๆ901คาดว่าจะมา1ตัวนะครับ ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับมันจะเป็น9เป็น0หรือเป็น1งวดก่อนออก91หรือว่างวดนี้จะมี9อีกก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าวิ่ง2ตัวเนี่ยมันมี6กับ9 9ต้องเดาทางนะครับว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับเพราะ9ข้างล่างก็มีเหมือนกัน นะครับ และ9ข้างล่างมันมีอยู่2สูตรด้วยนะ มี901กับ890 890นี่890อยู่สูตรนี้ นะครับ890อยู่สูตรนี้ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามัน มีตรงนี้หรือจะเป็น00ติด00ไว้หน่อยก็ดีนะ00นะครับ ติด00ไว้หน่อยนะครับเลขมันไม่สวยมันก็ มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะ บางท่านบอกว่ามันจะออกไหมล่ะ00นะครับ เพราะเลขดับนะบอกไปหมดแล้วเนาะเลขดับ เลขดับนี่ก็ดับแม่นเหมือนกันนะสูตรเก่าเรานะครับ ดับบนนี้คือดับ5ดับ1นะครับ วิ่งบนตัวเดียวเนี่ยคือเลข4ดับล่างคือ64นะครับดับล่างคือ64ดับล่างคือ64ช่วงสุดท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขจะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับ ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ สูตรคำนวณก็มีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะสูตรที่ผมเลือกมาก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ดังนั้นอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับ ไปพิจารณากันเอาเองถ้าชอบค่อยตามนะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแต่อาจจะต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าจะชอบสูตรของใครนะครับเลขทูบย้ำให้ดูช่วงสุดท้ายอีกทีนะครับ เลขทูบที่ผมจุดได้เมื่อคืนนะครับ คือ766นะครับ766ตัวเลขมันก็อาจจะไปคนละทิศละทางนะครับ ไม่รู้จะมาทางไหนเหมือนกัน จุดได้เลขไหนก็บอกไปตามนั้นนะครับ นี่ต้องอยู่ที่โชคที่ดวงจริงๆแหละนะครับ คนที่จะถูกนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทาง วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ตัวเลขก็ลงให้ครบหมดแล้วนะครับ บางสูตรที่ท่านผู้ชมขอมาอาจจะยังไม่ได้ลงให้ก็มีหลายคนที่ นะครับขอมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ